นะครับบาดมื่นตากับบ่ขึ้นเลยนะแล้วมื้อนี้เจ้าภาพเพิ่นบอกว่าสั่งเต้ยอย่างเดียวยาวอย่างเดียวเนาะนะครับขอบคุณขอบคุณสำหรับเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะครับก้อนสิเต้ยเสียยาวนะครับตามหีดตามข้องสะกอนนะครับขออนุญาตไหว้คู่สะกอนจักเล็กจักหน่อยหลังจากนั้นเขาคอยยาวน้ำกันจนหอดวินาทีสุดท้ายจนหอดสี่โมงแรงพี่น้องแล้วก็ทีมงานเสด็จอวยไปทางอำเภอย่างชุมหน่อยจังหวัดศรีสะเกษต่อมือแรงเดินทางสิไก่เนี่ยจักหน่อยเนาะเอ้าก่อนสิไปนามาหลังขึ้นหานแล้วขึ้นสู่เวทีแล้วเออขออนุญาตไหว้อ้อย่อคู่ล้ำลึกนึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์สะกอนหมอลำก็สิเป็นหอบหอบแน่จักหน่อยเด้อแม่เด้อว่าไม่ยัง <laughs> มันเอา ขอบคุณหลายๆครับ ได้ครับผมลูกพี่โอ้ของแท้อีหลี โอละนอ เออแล้วละว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ยังแก้วสามประการอันตรายอย่าได้มีมาพานละมานเอ่ยมานอย่ามีมาผจญ ขอให้คุณทั้งสามคือพุทธังธรรมังและสังฆัง จงมาปกมาบัง จงมากังมาลำย้ำลำ ใบ โอ้ย ละนอ คนฟัง เอ่ย เดี๋ยวจังหวะสิพาเตยนะ ละเมนบาโนนายขันสาธุดื้อข่าวขยอมือนมคุณคู่ถูกเหล่าสามทูสาวขาย่อมือนมคุณคู่ถูกเหล่าคุณพระพุทธเจ้าจงมากังเหลื่อมงำคุณพระสงฆ์จังบโนธรรมปอมธรณีขุดนาคาผู้บีผาดปังให้มาคำซอยสู้คุณโคทานละอาจำบ่สอนสั่งคุณโคทานละอาจำบ่สอนสั่งมือในวังตัวแยงแข็งขึ้นลื่นเขาออกปากเบาให้มีผู้เก่งคำออกปากเบาให้มีผู้เก่งคำเขาเสียทำเหลือทากยามีเพอพังอีกอย่างหนึ่งวังเสียตัดหัวสู่ตำกุบสอนสั่งขายในยกเกินตั้งอยาวังหน้าธานี้เกิดชาตินี้ชีวิตเกิดความฝันเกิดชาตินี้ชีวิตเกิดความฝันความสัมพันธ์กันตาแม่นผมขอสู่คู่เอ้ยคู่กายาสุดีไก่ขังทางวิชางอาคมให้มันลมเป็นเรามาจากผู้จองเนาคู่อาศัยแกงวีนาบัดนี้เสียอมอ่านคุณคู่นะบัดนี้เสียอมอ่านคุณคู่คาสาอตุเดอคู่ลองให้นังเก่าคู่เก่าให้นังหัวกำไฟขวาให้ถือเต่าดาบกากำไฟหน้าให้ถือมีขาลาจังบากำไฟตาให้ถือกวยกงแก้วผู้ขาลำเร็วขึ้นสู่ขันไข่ ทั้งขัวใส่ละเตียนมือฟอนแอนทั้งขัวใส่ละเตียนมือฟอนแอนฟังเสียงแค้นเป่าจันเจ้าพันไผ่เพิ่นลงพวกอยู่ทรงจะเห็นบ่อพวมมาพวกอยู่ทรงละเห็นบ่อพวมมาเทวดาอาหกังแท้เดมาแล้วมาเป็นเจ้าจังบ่มาเป็นปุ่มมาเป็นเจ้าจังบ่มาเป็นปุ่มแนวบังมาดำกันเจ้าอ้อจุ่มสมใหญ่นั้นคุณพ่อมาเด้อเทพทอนไทยมาลงเด่นควงปังยากขี่สั่งอาสิแต่งเตรียมหลับกามสุราของกินทินสถานเฮายังมีทางสวยจังว่ามีทางผ่าแพ้ว่าผ่าพอนาสะอ่อนแท้แท้มาแม่จะอยู่ยังหยาบหยาบหน่วยจะพวมไหวลงมาหยาบหยาบหน่วยพวมไหวลงมาทุ่งสิงาสีเขียวเทียวพอดีจอนไผ่ลีลาใหญ่เชิญบ่าองลงแทนมาถึงเด่นกวางคุ้มสมกวางบวนพำมือนี่ละมือนี่ผู้ขาบังหัวเข็ดอิทธิพลอีกอย่างหนึ่งมาบัดดลหัวใจให้เลื่อนไหลคือน้ำตำบมลำจังบานโนมาดีศพที่มวนไปก่อนพนมก่อนไว้แต่สิลำลองแข่งขันเบาทอนั้นสิโนอมเนมเนมน้ำเบาทอนั้นสิโนอมเนมเนมน้ำละคะแนมน้ำนกกระพองเนมน้ำสู้หนูอีนั่งดอกเจ้าเนมมาน้ำเนมน้ำสาหมอลำบ่จ่องใจมองใดก็สั่งตามยำนั่นละยำสุภะเลิกลำเบยเบิกลังสีสาวบุดีควรเขียเจ้าเหตุต้องลงใบเครื่องใสฟ้าตาวันก่อยจังเสลาพอแม่ทั้งต่อแก่พี่น้องจะมวนพร้อมพำกัน ทำก็จะมวนพร้อมพำกัน ปฏิโถล่ำซื่อๆข่อยคือสั้นแบบนี้ <laughs> เมื่อนี่เป็นวันเต่าเอาบุญคุณพ่อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพื่อสร้างน้ำก่อกระทำบุญหาผู้ลวงรับดับขันไปแล้วได้วิเชียรชัยเลิศแจ่มนภาดาราท่องมาเสียบสองฉลองการฉลองงานนั่นที่ปีหนโดนโดนพอกันเธอหนึ่งมาเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นเทือที่แหลกแหกมันเออทีมงานวิเชียรชัยเลิศไอ่คำแจ่มนภามหาปีหาน้องพี่น้องชาวบ้านดอนดูของเฮาพี่น้องน้องสองห้องพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นเบอร์นี้มาฝากสื่อฝากเสียงไว้กับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่ให้กายาเฝ้าตีดีกายาเฝ้าย่องคอยเบิ่งคอยแง่งสี่ปีจังเห็นหน้าเพื่อนบาห้าปีกะจังเห็นทรงมีดงเสือกะจังเฝ้ามีงานตุ่มโฮมคณะเจ้าภาพของเฮาเฮ็ดบุญหาอีพออันใส่น้อลายสือเจ้าภาพผู้เฮ็ดบุญหาผู้ใดเนาะลืมขอได้มาหากันอยู่หลังเวทีลืมขอ เออทีมงานเจ้าภาพนี่บ่ลูกหลานอีพอหยังนี่ พ่อนุบ่เอาพ่อนุย่ายชมเดี๋ยวครับพ่อนุย่ายชมบรรยงเนาะนะครับเอาเมื่อนี่มวนซืนหัวเซลกันแน่นอนบ่เว้าหลายแยงห่างเนาะขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพครับผมเดี๋ยว <laughs> โอ้ยใจเย็นหมอดีจากกันง่ายดอกจะเฝ้าเลี้ยงหลายได้ว่าไงสั้นระเบิดอะไรได้หมอลำกระไดบ่แม่นสั้นหยังเนี่ย บ่ทันได้กินข้าวบัดย่ำกินหมูกินบ่กินอิหยังนี่โอ้ยอย่าเฝ้าเอามาให้กันเถอะมันสิว่าแล้วงานเลย <laughs> เอาเดี๋ยวเกี่ยวกันสักก่อนจักหน่อยบ่ไม่หยังเด็กแล้วนี่ก็สิได้เตยอย่างเดียวเนาะนะครับเออเฮ็ดเพราะเป็นสังเขปเพราะว่าจ้างบ่ลำมาจังได้ ลำกับบ่ลำให้ฟังว่าจะเออเดี๋ยวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาอยากเกี่ยวผู้สาวบ่ลำสักก่อนนั่นคอยเตยเอ้า คนผู้จบผู้งามจังไอ่คำแจ่มนภาซื้อกับซื้อมวลสาวไอ่คำแจ่มนภาสาวงามจากอำเภอศรีเมืองใหม่ไม่ลูกมีผัวเราไปขั้นบ่มีก็ขอจองเด้อข่อยเด้อมือนี่เด้อเออจองบ่แม่นจองไปใส่ดอกจองล้ำคู่กันทั้งห้านนี่ละลงห้านไปก็อยู่ไผอยู่มันเนี่ยเออจองให้อ้ายข่อยซะก่อนเนาะ คันอยากได้อีหลียกให้มันเบิดขวดซะก่อนข่อยจังสิให้เด้อ โอ้ยเอาอีหลีตัวบัดสิโอ้ยของแท้สัญญากันแล้วเด้อนี่ คู่กันโลดมุ้เจ้าเนี่ย ละแม่นว่า นอนังตั้งมาฟังเด้ออาคณาถูเขาเพิ่นฟังเด้ออาคณาถูเขาเพิ่นสวยละเกินโหบน้องขันมองได้แต่ตาเสียใดเสียใดเด้น้องลาเจ้ามีคู่เคียงสองเสียใดท้องกำใบมีคู่เคียงยังเหลวเสียใดเปลวหูเกเพราะกระเตบเขาก่อนเสียใดพ้นป่าบาคณาห่างป่าบักยังให้เขาทางสนจิมจิมก่อนไว้ปูเสียใดกูคันแทบอนกระแตเคยบ่นเสียใดนุ่นหน้าไตบอนปลาไหลเคยอยู่เสียใดเด้น้อหมูให้เขาเสียมก่อนแล้วมันเปลี่ยนแปลวอย่าวางใจให้เขารวยรูปไหลไงก่อนนอนแฝงของแฝงแฝงละกาถูกเจิดจังหมดแล้วแปลวปลาไหลเคยบ่นพดกันนั่นบ่ดำยันให้เขาฝันก่อนได้เสียได้น้องกูจองเสียได้ดีเสียได้น้องหน้าลงกะไปพงลุ่มลมนาเขาเดนางเอ่ยน่ะไปต้มขีตาลีกาเกคาบ่มีตั้งแต่กี่ไปลีอยู่เมืองใดตั้งแต่กี่ไปลีอยู่เมืองใดคือบ่เห็นพันตาปัญหาใส่จังมาพอหากินหอบุญข่อยบ่จำจงมาใส่บัดเถื่อใดลูกน้อยมาอุ้มข่อยจังเห็นเป็นจังสีบักเซียนพี่สโลใจเป็นจังสีบักเซียนพี่สโลใจเสียปะไทยน้ำไหลมาลวงไก่มาเร็วน้องสาวเอ้ยสะไดแนวเงียงบ่มไปก็สมเสยกินดอกเดนางเอ้ยเสได้ผ้าสัสกินในเขาเอลุงทงผมเลียเขียเตาคงมาพบประสบกันแต่บ่ทันเวลาดังใจใหม่ใบเกินปีเสียนเสียใจบ่ให้กันแต่เขากี่กำลังจีจุ่มจอแม่นได้ผูกพอสิยอบวนมุมกินนี้อีอย่างแบนเสียดันดันดินดันดันดินดินดันตะหัวใจมาไกลกันพันบ้าสัวดินกับป่าพันละยาเขาแล้วแนวเขามีคู่เสียได้ดีเสียได้มันอีหมูบักเจนอยู่กับตาไตเสียได้ไทยหลับไหลของเพิ่นเกินหวังเสียได้ดวงมาลาบานกินไอเฮยแห่งมะแรงจอเบิดแล้วก็มีแต่แนวคู่หวังแต่กี้ดวงดอกสวนเป็นนหลีอยู่ใสเสียใจได้คันแม่นบันอยู่ไกลสิได้ท่องเที่ยวหาอันนี้นะไกลกันดังว่าจันกับไอแต่กี้นะคือบ่เดินไปไผ่บันขอนแก่นคำกำบันบักเสียนอยู่สิขอผู้เขตสู่ให้ใจเท่าสู่ขันคิดสาให้ที่ทวนมวนหมู่กับมีคักแล้วดีทั้งเส้นบาบายังพอดีกำเว้นนั้นเมชจันเมียทำบักเสียนบ่คิดอยากจะขอเป็นลวงเกินตกลงสาแต่เดินดอนสิป่าไปทั้งหลังน้องเอ้ยน้องให้มาฟังพุ่มเดียวความกันให้มันเหลียวละสาแนวเดิมเขามาเอานางคนใหม่ละสาไหมยอดดวงให้มาขวดนุ่งผมละสาบัวดอกอุมาสมกินจันหอมน้องเอ้ยน้องพี่สิทมทมทาคากว่าดื่มไหลเท่าละสาผักกาดเดาเนียวมันโคมโลมลีนมากินบักเบาอ่อนแบเมื่อหลับตอนนอนมุงอยู่เย็นสวยเหลือเด่นคุณปิ่นของขันยาสามีได้ไหมมารวมกับเสียนเชิญตีอากาสามีเจ้าอบาบีชะจันบอกดันคันยันยาไป ใจพี่เดยิ่งกว่าเดทั้งป่าบาแต่บีสาจ่าผูกพันกันไปเสียนเสียไหลมีเขามาเอานางคนใหม่ว่าแต่ตกลงใจให้บักเสียนอยู่รวมมาแทนเขาเขาเดิมส่วนนางน้องก็ให้ลืมห่างจากป้าผัวผัวคือกันกับมีบุตรองค์สอนใบแต่ว่าใจปากปั๊มน้ำเมียของเปิ่นขอตัวเสียนลวงเกินคำได้ผิดยกไปให้ไก่หม้อแผ่นแดงแผ่นแดงให้ไก่หม้อแผ่นแดงแสงตาเบาให้เจ้าเฝ้าเจ้าอย่ามาเอาอาย เอาสวดสวดให้หมอแค้นนะครับ บ่ล่ำหลายเอาสองก่อนกับพ่ออืมเพราะว่าเมื่อนี้อีพ่อเจ้าภาพว่าเต้ยย่างเดียวเออเพราะฉะนั้นแล้วเอาเพราะเป็นสเก็บขอบคุณมักเมียเขาน้ำเด้อ